กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
การสร้างสุไหงโกลกเป็นสามเหลี่ยมเศรษฐกิจการดูแลความปลอดภัยของทรัพย์สินในการลงทุนทำให้เห็นว่าความมั่นคงเศรษฐกิจต้องเดินด้วยกันร่วมกับประชาชนในพื้นที่ที่ต้องช่วยกันในทุกมิติที่ว่านะครับ
สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเป็นส่วนหนึ่งของกิจการอาสารักษาดินแดนขึ้นอยู่กับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยที่สำคัญต้องร่วมเป็นกลไกในการพัฒนาอำเภอสุไหงโกลกให้มีความพร้อมในทุกๆด้านอย่างเต็มที่เพื่อเป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนระหว่างประเทศ
เรามีความมุ่งมั่นให้โกลกเป็นเมืองศูนย์การค้าชายแดนที่มันคงยั่งยืนเราจะทำเรื่องความมั่นคงได้นั้นต้องเอาความมั่นคงมาก่อนในการกำหนดโครงสร้างเพื่อจะทำเป็นเมืองศูนย์การค้าชายแดนแบบพิเศษจัดพื้นที่ที่เรามีอยู่ 25 ไร่เป็นของการเคหะและจะมีการปรับปรุงเป็นศูนย์ museum เป็นศูนย์การค้าครบวงจรจะมีศูนย์ผักศูนย์ผลไม้ต่างๆครับนอกจากนี้เราจะกำหนดเรื่องของ free zone นะครับต้องการให้โกลกเป็นเมืองการค้าที่ปลอดภาษีนะครับแล้วก็ยังเพิ่มเรื่องของกีฬานะครับเรื่อง museum stadium ที่ครบวงจรสมาชิกอสจะเป็นหน่วยงานหลักในการประสานกับฝ่ายกำลังทหารตำรวจเราจะใช้กำลังเต็มที่นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยได้นะครับ ภารกิจที่ทางสมาชิกอสทำนะครับก็แบ่งเป็น3ส่วนนะครับชุดอสพิทักษ์เมืองดูแลรักษาเมืองนะครับทำหน้าที่ในการตรวจสอบกลั่นกรองดูแลบุคคลที่เข้ามานะครับทำเรื่องการข่าวและเป็นเพื่อนให้กับผู้ประกอบการดูแลตลาดชุมชนบ้านเช่าโรงแรมหอพักครับ ชุดคมตำบลมีภารกิจที่เยอะมากตั้งแต่เช้าดูแลรปภพระโรงเรียนเส้นทางตั้งด่านกลาดตระเวนดูแลตลาดชุมชนจัดอสชุดมวลชนสัมพันธ์นะครับออกเดินเยี่ยมเยียนไปพบปะสอบถามต่างๆนะครับชุดนี้จะเสริมกับชุด safety zone อสท่องเที่ยวนะครับไปอยู่กับตม.ชุดนี้จะทำหน้าที่ในการดูแลสอดส่องเรื่องบุคคลเข้าออกระหว่างชายแดนนะครับดูแลเรื่องพวกการลงประวัติตรวจพาสปอร์ตดูแลแขก VIP อาคันตุกะคอยแนะนำคอยชี้แนะสถานที่บอกแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ผมมั่นใจว่าถ้าพี่น้องทุกคนนะครับมาจะมือกับภาครัฐทำหน้าที่ในการปกป้องดูแลให้โกลกเกิดความมั่นคงให้โกลกมีความมั่งคั่งและโกลกเป็นการพัฒนาที่มีความเป็นไปอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
ต้องขอขอบคุณพี่น้องอสทำให้พี่น้องอบอุ่นใจ
จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว
พี่ไม่กลัว ถ้าเรากลัวเราไม่มายืนตรงนี้
ต้องเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศอย่างแน่นอนครับ
ผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ
สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกๆนายจะยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดกำลังความสามารถเพื่อพัฒนาอำเภอสุไหงโกลกให้เป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนระหว่างประเทศได้อย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตลอดไป กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย